อยากเปิดร้าน ดิโอโร่ ต้องใช้เงินลงทุนเท่าไหร่ ร้านกาแฟสด ดิโอโร่ เปิดให้บริการสาขาแรกในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ปัจจุบัน ดิโอโร่ เปิดให้บริการกว่า หนึ่งร้อย สาขา ทั้งในกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัด เป็นเจ้าของร้าน ดิโอโร่ ต้องใช้งบเท่าไหร่ ผมจะเล่าให้ฟัง แบ่งเป็น สอง รูปแบบ แบบที่ หนึ่ง ภายในอาคารหรือช็อปขนาดพื้นที่ ยี่สิบ ตารางเมตรขึ้นไป งบประมาณลงทุนก่อสร้างตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ ห้าแสน ถึง เก้าแสนห้าหมื่น บาท เครื่องชงกาแฟอุปกรณ์ภายในร้าน ห้าแสน บาท สต็อกเริ่มต้นอุปกรณ์การขาย หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท แบบที่ สอง ภายนอกอาคารใช้พื้นที่ หกสิบถึงหนึ่งร้อย ตารางเมตรขึ้นไป งบประมาณการลงทุน ค่าก่อสร้างตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ หนึ่งล้านห้าแสน ถึง สองล้านห้าแสน บาท เครื่องชงกาแฟอุปกรณ์ภายในร้าน เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท สต็อกเริ่มต้นอุปกรณ์การขาย สองแสน บาท อายุสัญญา ห้าบวกห้า renovate ทุกๆ ห้า ปี ค่าเช่าเครื่อง พี โอ เอส สองหมื่น บาทต่อปี ค่า Royalty สี่เปอร์เซ็นต์ และ Marketing Fee สองเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายรายเดือน ทั้งนี้มีค่าสำรวจและค่าประเมินพื้นที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อจุดครับ